เมื่อเป็นเช่นนี้ผมก็จะสุ่มดูนะครับว่า อัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่า 10% นั้นมันคำนวณมูลค่าปัจจุบันกลับมาแล้วเนี่ยจะมีมูลค่าเท่ากับ 1,855,760 หรือไม่นะครับและถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์ใดก็ตามที่มันได้ราคามูลค่าปัจจุบันเนี่ยเท่ากับ มูลค่า 1,855,760 ก็ถือว่าอัตราดอกเบี้ยนั้นเป็นอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับผมจะเริ่มสุ่มตั้งแต่ 11% ก็คือสูงกว่า 10% ขึ้นไปนะครับ ในกรณีที่เราสุ่มนั้นนะครับถ้าเกิดเราสุ่มแล้ว เจอพอดีก็ถือว่าเป็นการโชคดีไป แต่ถ้าเกิดยังไม่เจอก็ต้องหาให้เจอว่าที่กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะได้มูลค่าปัจจุบันตามที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ โดยผมจะสุ่มที่ 11% ก่อน แล้วก็ตั้งเงินเป็น2กลุ่มนะครับก็คือราคาตามมูลค่าคือ2ล้าน ส่วนดอกเบี้ยของหุ้นกู้นะครับผมก็มาคำนวณดูนะครับว่าเท่าไหร่ ดอกเบี้ยของหุ้นกู้ ก็คือการนำราคาตามมูลค่า2ล้านนะครับคูณอัตราดอกเบี้ยของหุ้นก็คือ 10% นะครับ จะได้เท่ากับ 200,000 ผมได้เงิน2ก้อนแล้วนะครับเงิน2ก้อนนี้เนี่ยก็จะต้องคำนวณมูลค่าปัจจุบันนะครับก็คือ2ล้านเนี่ยคำนวณเป็นมูลค่าปัจจุบัน และ 200,000 ซึ่งเป็นดอกเบี้ยก็คำนวณมูลค่าปัจจุบันด้วยนะครับ ผมสมมุติว่าที่ 11% ดังนั้น ในโจทย์ข้อนี้ก็จะต้องเปิดตารางนะครับที่ i เท่ากับ 11 แล้ว n คือจำนวนงวดเราไปดูกันนะครับว่ากี่งวด เขาบอกว่าหุ้นกู้นะครับมีอายุ เริ่มตั้งแต่ปี x5 จนถึงปี x10 ก็คือ5งวดนะครับ ดังนั้น n จึงเท่ากับ5ผมก็ไปเปิดตารางเลยนะครับเราคงจำกันได้นะครับว่าเงินต้นเนี่ยจะต้องเปิดตาราง PVIF ส่วนดอกเบี้ยนั้นเปิดตาราง PVIFA ถ้าเราไปเปิดตาราง PVIF นะครับที่ i เท่ากับ 11 n เท่ากับ 5 นะครับจะได้ factor เท่ากับ 0.5932 และถ้าเราเปิดตาราง PVIFA นะครับ จะได้ factor เท่ากับ 3.6964 นะครับ แล้วเราก็นำตัวเลขนะครับมาคูณกันนะครับ นำ2ล้านนะครับ คูณ factor ที่เราได้มาก็คือ 0.5932 นะครับจะได้เท่ากับ 1186400 ครับ ส่วน ตัวดอกเบี้ยนะครับเราก็นำ 200,000 นะครับคูณ 3.6964 นะครับจะได้เท่ากับ 739,280 นำมาบวกกันนะครับ จะได้เท่ากับนะครับ 1925680 นะครับ เราจะเห็นว่ามูลค่าปัจจุบันณ 11% เนี่ย ไม่ได้เท่ากับราคาตามที่โจทย์ให้นะครับ ดังนั้นจึงไม่ใช่ 11% แน่ๆนะครับ คราวนี้ผมก็จะปรับเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือที่ 12% บ้างนะครับว่าจะเป็นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ 12% นะครับ ที่ i เท่ากับ 12 ส่วนจำนวนงวดก็เท่าเดิมนะครับ คือ 5 งวด ตั้งที่ 2 ล้านนะครับ แล้วก็ 200,000 ที่เป็นของดอกเบี้ยนะครับ พอผมไปเปิด PVIF ที่ i เท่ากับ 12 n เท่ากับ 5 นะครับ จะได้ factor เท่ากับ 0.5674 และเปิดตาราง PVIFA นะครับ จะได้เท่ากับ 3.6048 นะครับ คูณกันมานะครับสำหรับเงินต้นนะครับ จะได้เท่ากับ 1,134,800 นะครับ และตัวดอกเบี้ยได้เท่ากับนะครับ 720,960 นะครับ นำมาบวกกันนะครับ จะได้เท่ากับ 1,855,760 จะเห็นว่าที่ 12% นั้นเราได้มูลค่าปัจจุบันที่ 1,855,760 ซึ่งตรงกับมูลค่าจากการขายหุ้นกู้พอดี ดังนั้นเราได้ข้อสรุปว่าที่อัตราดอกเบี้ย 12% นะครับ ก็คือดอกเบี้ยที่แท้จริง ซึ่งเป็นดอกเบี้ยในท้องตลาดนั่นเองนะครับ เมื่อเราทราบแล้วว่าโจทย์ข้อนี้คือดอกเบี้ยในท้องตลาดเท่ากับ 12% นะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณตารางการตัดจ่ายส่วนลดกันนะครับ ตารางการตัดจ่ายส่วนลดนะครับ เราก็จะทำตารางเหมือนเดิมนะครับ ก็คือแบ่งเป็นช่องนะครับ ช่องงวด ช่องดอกเบี้ยจ่าย ช่องดอกเบี้ยที่แท้จริง ช่องส่วนลด ช่องราคาตามบัญชีนะครับ งวด ดอกเบี้ยจ่าย ดอกเบี้ย แท้จริง ส่วนลด ราคาตามบัญชี งวดก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่มีการซื้อขายกันนะครับ 1 มกราคมปี X5 ผ่าน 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 ไปที่ช่องราคาตามบัญชีคือช่องที่ซื้อขายกันก็คือ 1,855,760